หลุยสวัสดีคะทำอะไรอยู่อ่ะ
อ้าวสวัสดีคร่ับ กำลังไหว้อยู่ครับไหว้
โอ้โห
เจ้าแม่อยู่
แนะนำร้านหน่อยดิ
ข้างหน้าให้มันเป็น เหมือนเป็น feel ป่าๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้างในก็จะเป็น contrast กับข้างหน้าอีกทีหนึ่งเป็นโลกที่มันเสมือนจริง กับความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ร่วมกันไม่ได้อะเพียงแต่ว่าจริงๆแล้วมันเชื่อมต่อกันอยู่
ข้าวสารสปิริชวล
อือฮึ
ทำไม tagline เนี้ย
ข้าวสารอ่ะมันมีความหลากหลายซึ่งเราก็ไม่เห็นแบบว่าช่วงเวลาแบบนั้นหรือร้านแบบนั้นอ่ะมานานแล้วหรือนำแบบเขาเรียกจิตวิญญาณของข้าวสารสมัยแบบเก่าๆอะไรเงี้ยกลับมา
รูปหัวกะโหลก
อ๋อโอเค
เห็นบอกว่าเป็นงานสร้างสรรค์ด้วยใช่ไหมคะ
ดีไซเนอร์เขาก็ทำออกมาแต่ของผมมันจะเป็นเทียนตัวนี้เงี้ยเราก็ใส่โลโก้ไปแล้วก็เนี่ยให้คนมาระบายสีสะท้อนแสงได้เป็นกิมมิคเล่นอยู่ในร้าน
ลองประตูก่อน
อันนี้เราอยากให้มันดูแบบว่าดวงตาแบบว่าเข้าไปข้างในแล้วเราก็ไปเจอแบบว่าอีกโลกหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นบูธดีเจเป็น scene ดีเจ ก็จะใช้พวกเกาะเขาใช้กันเราเป็นคนชอบวัฒนธรรมเกาะชอบไปเมาที่เกาะ <laughs> มีอันนี้เขาเรียกว่าชื่อป่าหิมพานต์เป็นคอนเซปต์ชั้นแรกแล้วเราก็จะมีบาร์บาดาล มีโปรเจคเตอร์ที่เขาเรียกว่า จะฉายพวกท้องทะเลใต้น้ำให้คนมาถ่ายรูปแล้วก็เป็นค็อกเทลที่เขาเรียกสอดคล้องกับโลกใต้ทะเลเหมือนอยู่ในตู้ปลาแล้วก็มองออกไปก็เห็นคนอะไรเงี้ยคนข้างนอกมองเข้ามาก็แบบว่าเหมือนเป็นตู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยไม้ตรงกลางไอ้ข้างล่างอ่ะเป็นบาดาลเราก็พยายามจะใช้ส่วนของรากลำต้นตรงกลางก็อยู่ชั้นนี้แล้วก็เดี๋ยว จะมียอดที่มันจะแทงขึ้นไปชั้นข้างบนชั้นจักรวาลอะไรเงี้ยคือให้มันเหมือนมันเชื่อมต่อกันมันมีเรื่องราวเดียวกัน
ดอกนี้ดอกอะไรคะ
ดอกอะไรก็ไม่รู้ว่าดอกตามจินตนาการให้มันดูเขาเรียกว่า
เรียกว่าดอกอะไร
surreal หน่อย ชั้นชื่อจักรวาลก็จะเป็นชั้นที่ต่อจากข้างล่างขึ้นมาก็จะไอ้พวกยอดไม้อะมันก็จะมาปรากฏกันอยู่ชั้นนี้แหละตรงนี้ก็จะเป็นเวทีเล่นแบบชิลๆเล่น handpan ข้างบนชื่อว่านิพพาน ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นเหมือนเขาเรียกว่าเป็น sound healing sound บำบัดอะไรทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ยอยากให้คนเข้ามาแบบว่า relax ผ่อนคลายกันก่อนแล้วก็แบบลงไปทานอาหารแล้วก็ลงไปเต้นต่ออะไรเงี้ย
เมื่อกี้เดินมาหลายชั้นมากคุณหลุยแต่ชั้นนี้แอร์เย็นสุด
แอร์เย็นเต้นมัน
ดนตรีเป็นยังไงอะถ้าเต้นมันเนี่ย
ช่วงนี้จะเป็น house เป็นเทคโนอย่างเงี้ยครับ
เสน่ห์ของ Underground Scene ของเมืองไทยคืออะไร
scene มันยังเล็กอยู่อ่ะมันเลยดูแบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนแบบเราเจอคนแบบเผ่าเดียวกันอ่ะ เป็นไงบ้างครับกับ Tropical Galaxy วันนี้ครับผม
เอ้ยมีความน่าสนใจมากค่ะสำหรับที่นี่คุณหลุยแนะนำคนที่ยังไม่เคยมาได้ไหมคะ
อยากให้ลองมากันนะครับเพราะว่าตรงนี้เราตั้งใจสร้างซีนความสนุกให้กับทุกคนนะครับผม
ขอ3คำ Tropical Galaxy ค่ะ
ปลดปล่อยครับแปลกใหม่แล้วก็ประทับใจครับผม